วันนี้คุณนายไอเดียจะมาแนะนำคุณนายตื่นสายสายพันธุ์พื้นเมืองที่มีอยู่ในสวนของคุณนายไอเดียนะคะ ซึ่งสายพันธุ์นี้เขาจะบานเก่งค่ะ ดอกก็จะดกดอกเยอะนะคะ และยังสามารถเอามาทำบอนไซได้อีกด้วยนะคะ สำหรับที่เห็นอยู่นี้เป็นสายพันธุ์คุณนายตื่นสายจัมโบ้ค่ะ ที่เรียกว่าจัมโบ้ก็คือดอกเขาจะใหญ่นะคะ สายพันธุ์นี้ไม่ใช่สายพันธุ์พื้นเมืองนะคะ เป็นสายพันธุ์ลูกผสมค่ะ เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆที่เขาผสมแล้วก็เกิดขึ้นมาสำหรับการปลูกเราก็จะใช้ ยอดของเขานะคะ ปักลงไปในดินเลยค่ะ ส่วนสายพันธุ์นี้เขาก็จะมีดอกเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ดอกเขาจะชั้นเดียว แล้วก็ก้านดอกเขาจะยาว เวลาเขามีดอกนะคะ เขาก็จะชูดอกออกมาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนสายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองนะคะ อ่า เขาจะบานเก่งค่ะ ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ สี่สีนะคะ ก็คือ มีสีเหลือง มีสีชมพูอ่อน อ่า มีสีแดง แล้วก็มี ทูโทนนะคะ ที่เห็นอยู่ สายพันธุ์นี้เขาจะบานเก่งค่ะ สี่ห้าโมงเย็นแล้วเขาก็ยังบานอยู่นะคะ แล้วก็กิ่งเขาก็จะแข็งแรงมากเลยนะคะ สำหรับสายพันธุ์นี้เราทดลองเอามาถักบอนไซแล้วค่ะ นี่คือบอนไซเกาะหินนะคะ เพื่อนๆจำได้ไหมคะ บอนไซเกาะหินเนี่ย เวลาเอามาถักนะคะ สำหรับคุณนายตื่นสายสายพันธุ์ พื้นเมืองนะคะ เวลาเรามาถักนะคะ เราต้องใช้ไม้นะคะ ใส่ในกลางเพื่อความแข็งแรงด้วย เพราะว่าเวลาเขา อายุมากขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะแผ่ขยายกิ่งแล้วกิ่งเขาจะใหญ่มากเลยค่ะ เขาจะรับน้ำหนักตัวเองไม่ได้นะคะ ถ้าเราไม่มีเหล็กหรือว่าไม่มีไม้เสริมข้างในนะคะ นี่แหละค่ะ เวลาเราทำเขาไว้เนี่ย เราก็จะรวบขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ต้นเขาก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ เขาสามารถถักบอนไซได้นะคะ แล้วก็สวยงามด้วย อายุยืนยาวด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นบอนไซต้นแรกที่คุณนายไอเดียได้ลองมัดนะคะ มัดถักนะคะ แล้วก็ เขาเจริญเติบโตขึ้นเยอะเลยนะคะ ตอนที่เราถักเขานะคะ เราก็จะตัดรากแล้วก็ตัดกิ่งทั้งหมดเลยนะคะ นับตั้งแต่วันที่เราถักแล้วเราปักเนี่ย อายุเดือนกว่าๆเอง เขายังไม่ถึงเวลาออกดอก เขาก็เลยออกดอกได้น้อย จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะออกดอกได้เยอะกว่านี้นะคะ ดอกเขาจะแน่นเต็มต้นเลยนะคะ แต่ตอนนี้เขายังเล็กอยู่ เขาก็ออกดอกแค่นี้ก็เยอะนะคะ เยอะพอสมควรเลยค่ะ เวลาเขาเจริญเติบโตนะคะ เราก็จะมัดเขาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เราจะรวบกิ่งเขาแล้วก็มัดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็จะเจริญเติบโตแตกบานออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ คือสวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆเอาไปทำกันได้เลยนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ แค่เราเอามารวบแล้วก็มัดมัดเขาแล้วก็เอามาจัดทรงนะคะ แล้วก็ใส่กระถางเนี่ย เอาวางเข้าไว้ในที่สูงๆนิดนึงนะคะ จะดูสวยงามเอามาจัดสวนนะคะ นี่เลยค่ะ กิ่งเขาอ่ะจะแผ่ออกบานออกกระจายออกนะคะ ตอนนี้เขายังออกดอกน้อยเพราะว่าอายุเขายังน้อยนะคะ ปกติแล้วคุณนายตื่นสาย สายพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยเขาจะออกดอกได้เต็มที่ก็อายุสองเดือน สองเดือนขึ้นไปนะคะ แล้วเขาจะมีอายุอยู่ได้นานถึง ห้าถึงหก เดือนเลยนะคะ เราจะต้องบำรุงใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดพ่นฮอร์โมนเขาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ การใส่ปุ๋ยเราก็จะใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ปุ๋ยหมัก ที่โคนต้นนะคะ แล้วก็เราก็จะรดน้ำหมักหรือว่าเราจะฉีด พ่นก็ได้นะคะ น้ำหมัก สามถึงเจ็ด วันครั้งค่ะ วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้คุณนายไอเดียด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ